สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องไผ่นะครับ ว่า เขาก็สงสัยกันว่าเอ้ยไผ่อันนี้มันชนิดเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าคนละชนิดกันนะครับ เขาก็ไปถามคนแบบ ถาม อาจารย์นั้นอาจารย์นี้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็หาข้อสรุปไม่ได้อยู่ดีนะครับ นั่นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาไม่เคยลงมือทำด้วยตัวเอง ไม่รู้จักการนำมาทดลองปลูกเปรียบเทียบดูนะครับ ความสงสัยข้อสงสัยต่างๆเนี่ย มันจะติดเข้าไปอยู่ตลอด แล้วก็เจอใครก็ถาม ถามแล้วก็ถามอีกนะครับ ว่าอันนี้พันธุ์เดียวกันไหมอย่างเงี้ยนี่มันกินดิบได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะลงมือทำด้วยตัวเองนะครับ ความสงสัยจะหายไปเลยนะครับ เมื่อผลมันออกมานะครับ จะได้ไม่ต้องไปไล่ถามใครอีกนะครับ ก็ ให้ลงมือทำปลูกเปรียบเทียบดู สนใจอะไรก็ ไปหามาปลูกเปรียบเทียบดูนะครับ ก็จะเข้าใจนะครับว่า อันนี้คืออันนี้อันนั้นคืออันนั้นอาจารย์ไหนเฉลยผิดเฉลยถูกก็ จะเข้าใจด้วยตนเอง อันนี้ไผ่หกยักษ์หวานหอมกลิ่นใบเตยหน่อกินดิบได้ไม่ขมนะครับ ขอบคุณครับ